เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคม 2564 ครับ วันนี้เป็นวันหยุด หลายท่านก็คงจะพักผ่อน แต่ผมมีงานที่จะต้องทำต่อจาก หลังจากที่อัดคลิปชุดนี้แล้ว เหตุผลก็เพราะว่า หลายๆท่านผมเชื่อว่าท่านก็ ให้เกียรติได้ติดตาม รายการนี้มาโดยตลอด ก็ไม่อยากให้ท่านผิดหวัง แต่อยากจะเล่าเรื่องเบาๆ ในวันอาทิตย์นี้นะครับ หัวข้อเกี่ยวกับเรื่อง นางอันโดรเมดา กับการที่ สหรัฐอเมริกาต้องครองทะเล ผมได้นำเล่าไว้ในอนุกรมหลายชุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง คลองไทยภัยจีน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้ใดครองน้ำผู้นั้นครองโลก เพื่อชี้ให้เห็นว่าการครองน้ำไม่ว่าเป็นมหาสมุทรทะเล แหล่งน้ำแม่น้ำ นั่นก็คือจุดยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศที่ต้องการจะมีอำนาจเหนือโลกนี้ครับ จีนทำเขื่อนในแม่น้ำโขงมีแผนจะทำตั้ง8เขื่อน ถ้าหากเขาทำสำเร็จครบตามแผนของเขา ประเทศปลายน้ำโขงไม่เป็นลาว ไทย เขมร และเวียดนาม ต้องตกเป็นลูกกระเป๋งของจีน โดยปริยาย และจีนก็อ้างว่าแม่น้ำโขง มีต้นกำเนิดอยู่ที่ทิเบต ซึ่งเป็นมณฑลหนึ่งของจีน มันก็ใช้ความหน้าด้านนี้แหละ ควบคุมน้ำโขง การสร้างเขื่อนสามโตรกหรือทรีก๊อกแดม ที่แม่น้ำแยงซี ก็เหตุผลเดียวกัน ในการที่จะพัฒนาประเทศและการนำทรัพยากรน้ำมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด ส่วนในการ เป็นมหาอำนาจของโลก ท่านคงเห็นแล้ว ในอดีต ตั้งแต่ยุคที่สเปนเรืองอำนาจ สเปนมีขีดความสามารถในการครองทะเล ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ไปยึดอเมริกาใต้ได้ทั้งทวีป ตั้งแต่เม็กซิโกลงไปจนถึงปลายสุด เป็นเมืองขึ้นของสเปน สเปนก็ดูด ทรัพยากรไปเข่นฆ่าชาวพื้นเมือง เอาทองคำเอาสิ่งมีค่าต่างๆ กลับมาบ้านเมือง ต่อมาเมื่อสเปนเริ่มเสื่อมถอยลง อังกฤษขึ้นมามีอำนาจแทนในสมัยของพระนางเอลิซาเบธ โดยมีขุนศึกที่สำคัญก็คือ เซอร์ฟรานซิสเดรก เซอร์ฟรานซิสเดรก สามารถจะเอาชนะกองเรือสเปนได้ใช้วิธีการตีชิงดักปล้นฆ่าต่างๆนานาสเปนรวบรวมกองเรือใหญ่ เรียกว่ากองเรืออาร์มาดา มุ่งจะทำลายกองเรือของเดรกแต่ในที่สุดถูกดัดหลังย่อยยับอับปลาในตอนนั้นก็เป็นจุดที่ทำให้สเปนเสื่อมอำนาจลงไปและอังกฤษก็ขึ้นมาครองทะเล อังกฤษครองทะเลได้ถึง7คาบสมุทรเป็นเวลานับร้อยปีแล้วมันก็เริ่มรุกรานเราอย่างที่ทุกท่านทราบแล้วว่ามันเข้ามาทำการค้าขายในมหาสมุทรอินเดียตั้งบริษัทขึ้นมาชื่อบริษัท East India Company เพื่อค้าขาย เครื่องเทศและ ทรัพยากรสำคัญที่ในยุโรปไม่มีในขณะนั้นคนยุโรปต้องการมากเลยแล้วก็มีค่ามหาศาลนั่นก็คือพริกไทย แล้วก็เครื่องเทศต่างๆนานา อังกฤษร่ำรวยแต่ก็ยังไม่พอใจ ในที่สุดก็หาเรื่องหาราวยึดอินเดียได้ ทั้งพื้นที่แล้วก็ลุกเข้ามาในพม่าได้นั่นก็เพราะอังกฤษสามารถครองทะเลแล้วหลังสงครามโลกครั้งที่สองอังกฤษหมดอำนาจไปสหรัฐอเมริกาก็ครองทะเลขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อคุมทะเล7คาบสมุทรได้ ท่านที่เห็นว่าโอ้ตอนนี้จีนกำลังพังงาดขึ้นมาแล้วรัสเซียกำลังพังงาดขึ้นมาแล้วแต่ไม่มีทางหรอกครับถ้าหากครองทะเลไม่ได้ ไม่มีวันที่จะใช้กำลังรบเอาชนะสหรัฐอเมริกาได้โดยเด็ดขาด จีนเนี่ยแค่ออกมาจากทะเลจีนตะวันออกก็เจอเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันแค่นั้นก็จุกพอแล้วยังมาเจอกองเรือที่7ซึ่งเป็นกองเรือที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกที่มีบก.อยู่ที่ฮาวาย รัสเซียไม่ต้องพูดถึงรัสเซียเนี่ย แทบจะเอาตัวรอดก็ดีแล้วแล้วรอบๆข้างก็มีแต่ข้าศึกศัตรูไม่ว่าจะเป็นยูเครนไม่ว่าเป็นจอร์เจียออสเซียเตีย ต่างเป็นหอกทิ่มแทงรัสเซียอยู่รัสเซียมีอำนาจครองทะเลแค่ไหนทั้งเหนือออกทางทะเลบอลติกปรากฏว่าเป็นน้ำแข็งตั้ง6 เดือน เซวาสโตโปลเป็นเมืองท่าสำคัญทางเหนือก็ติดน้ำแข็งเหมือนกัน ลงมาทางใต้ออกได้แค่ทะเลสาบแคสเปียนกับทะเลดำ ตอนนี้เขาเพิ่งโผล่แย้มๆมาที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้เป็นครั้งแรกเมื่อ5 ปีก่อนจากการที่ไปช่วยสนับสนุนประธานาธิบดีอาซาดใช่ไหม แต่อเมริกามันครองได้ทั้ง7คาบสมุทร กองเรือที่1ไม่มีแต่กำลังคิดจะรื้อฟื้นขึ้นมาในช่วงเวลาปีก่อนที่เริ่มพูดกันแล้ว เพราะกองเรือที่1เดิมนั้นน่ะเขาเป็นกองเรือสำรองไม่ได้ประจำการที่ไหนแต่ปัจจุบันนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงของโลกเดี๋ยวผมจะนำเรียนให้ฟังกองเรือที่2และ3อยู่ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกา คุมทั้งแอตแลนติกและแปซิฟิกแต่ว่าคุมชายฝั่งประเทศ กองเรือที่4อยู่ทางอเมริกาใต้กองเรือที่5อยู่ในอ่าวเปอร์เซียกองเรือที่6อยู่ในแอตแลนติกคุมทวีปยุโรปไปถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมดกองเรือที่7คุมแปซิฟิกเป็นพื้นที่ใหญ่ และปรากฏว่าภูมิรัฐศาสตร์โลกมันเปลี่ยนไปตรงที่ว่า มันเกิดเส้นทางใหม่ขึ้นมาซึ่งในอดีตไม่เคยมีใครสามารถจะครองได้เลยและใช้ประโยชน์ได้เลยนั่นคือขั้วโลกเหนือ เมื่อขั้วโลกเหนือน้ำแข็งมันละลายครับเส้นทางเดินเรือก็เริ่มเปิดขึ้นมาใหม่ได้ หลายๆประเทศก็เพ่งเล็งจะเข้าไปขยายอิทธิพลในพื้นที่นั้นไม่ว่าจะเป็นทั้งจีนทั้งรัสเซีย อเมริกาจึงต้องขยายฐานทัพของตนเองที่阿拉สกานั่นก็คือที่เมืองแองโคเรจแล้วก็มีความคิดจะต้องตั้งฐานทัพ ตั้งกองทัพขึ้นมาใหม่คือกองเรือที่1เพื่อคุมขั้วโลกเหนือขั้วโลกเหนือได้เป็นตัวเปลี่ยนแปลงสำคัญมากในโลกนี้นะครับซึ่งผมจะนำเรียนรายละเอียดในครั้งต่อๆไปวันนี้ตั้งใจจะเล่าเรื่องเบาๆว่า ไอ้การครองทะเลเนี่ย ทุกท่านที่เป็นผู้นำทั้งหลายและมีสายตายาวไกลจะมองเห็นได้ทั้งสิ้น ผมจะขอยกพระบารมีและพระวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือมีอีกพระนามหนึ่งว่าพระมหาธีรราชเจ้ามาเล่าให้ฟังครับพระองค์ไปศึกษาที่โรงเรียนอีตันในอังกฤษตั้งแต่ทรงพระเยาว์แล้วก็เติบโตขึ้นมาเข้าสู่มหาลัยออกซฟอร์ด ก็ที่ผลิตวัคซีนนี่แหละครับที่เราใช้กันอยู่นี่แหละออกซฟอร์ดเป็นมหาลัยเก่าแก่มากและมาตรฐานระดับโลกอันเป็นผู้นำของโลกโดยซ้ำไป จากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปศึกษาในวิชาการทหารเป็นเหล่าปืนใหญ่ที่โรงเรียนนายร้อยแซนเฮิร์ส พอดีในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงประชวรหนักพระองค์ก็เลยเสด็จกลับมาประเทศไทยแล้วก็ไม่ได้กลับไปที่รับวุฒิการศึกษาที่นั่นเพราะว่าสมเด็จ รัชกาลที่ 5 ทรงสวรรคตพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว การที่พระองค์ไปศึกษาในต่างประเทศนั้นพระองค์มองเห็นความเปลี่ยนแปลงมากมายที่ต้องการจะนำมาให้ เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรือดำน้ำ เรือดำน้ำเนี่ยสร้างขึ้นมาครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 1 โดยสหรัฐอเมริกาใช้ในการต่อสู้กับอังกฤษเพื่อปลดแอกจากการเป็นอาณานิคมแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนในที่สุดสามารถจะนำมาใช้กันในการรบอย่างมีประสิทธิภาพจริงจังครั้งแรกในสงครามโลกครั้งที่ 1 พระองค์ติดตามสถานการณ์สงครามโลกครั้งหนึ่งมาโดยตลอดและเห็นว่าเรือดำน้ำเป็นยุทโธปกรณ์ที่สำคัญยิ่งและต้องจำเป็นต้องนำมาใช้ในกองทัพเรือไทยแต่คนไทยไม่เคยรู้จักเลยแม้แต่ชื่อ ก็ไม่มีชื่อเรียก เดิมก็เลยเรียกทับศัพท์ไปว่าเรือสอหรือซับมารีน เพื่อให้คนไทยได้รู้จักเรือดำน้ำ พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์บทละครเรื่อง ร.ต.ล.นนทรี ย่อมาจากคำว่าเรือใต้น้ำหลวงนนทรีพูดถึงเรื่องการใช้เรือดำน้ำพูดถึงเรื่องชีวิตของลูกเรือดำน้ำผมเคยเล่ามาแล้วตอนหนึ่งนะครับท่านเดี๋ยวผมจะนำลิงก์มาไว้ที่นี่อีกครั้งหนึ่งเผื่อท่านสนใจที่กลับไปฟังนี่คือสายพระเนตรพระองค์ที่ยาวไกลและพระองค์ทราบดีว่าผู้ใดครองทะเลผู้นั้นครองโลกแน่นอน พระองค์ต้องการให้คนไทยเนี่ยเห็นความสำคัญของการครองทะเลครับ พระองค์ก็เลยมีบทพระนิพนธ์หลายเรื่องด้วยกัน และเรื่องที่ประทับใจติดใจผมมีความศรัทธาต่อพระอัจฉริยะของพระองค์ในการทรงบทประพันธ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกลอง หลายตอนผมจำได้ดียิ่งอยากจะมาลำเรียนให้ท่านฟังในเรื่อง วิวาหพระสมุทรครับ วิวาหพระสมุทรนี้มีความเกี่ยวข้องกับเทพโพไซดอน หรืออีกพระนามหนึ่งก็คือเทพเนปจูน โพไซดอนเนี่ยเป็นชื่อของกรีก เนปจูนเป็นชื่อที่พวกโรมันเรียกในยุคต่อมา เพราะกรีกเนี่ยมันเจริญก่อนโรมัน เมื่อกรีกล่มสลายอารยธรรมโรมันก็ผงาดขึ้นมา และอารยธรรมกรีกกับโรมันนี้รวมเรียกว่าอารยธรรมตะวันตก เนปจูนหรือโพไซดอนเป็นผู้ครองทะเล ดังนั้นชาวยุโรปซึ่งเดินทะเลมาแต่ดั้งเดิม ก็บูชาเทพนี้ ชาวจีนกลับไปบูชาเกี่ยวกับเรื่องแม่ย่านาง ซึ่งก็เป็นอิทธิพล มาสู่ประเทศไทยแล้วด้วยเหมือนกัน เรือทุกลำก็มีแม่ย่านาง ส่วน เรือรบหลวงแห่งราชนาวีไทยนั้น เราใช้ครุฑเป็นสัญลักษณ์ประจำเรือ แสดงว่าเป็นพาหะ ครุฑเป็นพาหะของเทวดา ดังนั้น เมื่อ เดินทางไปไหน ราชนาวีไทยคือตัวแทนของพระราชาก็ถือว่าสมมุติเทพจึงต้องทรงครุฑไปด้วย เรือไทยทุกลำจึงต้องมีครุฑอยู่ที่หน้าเรือ ไม่ใช่มีรูปของ แม่ย่านางเรือเทพโพไซดอนแบบของฝรั่ง มันเป็นเช่นนี้เอง พระองค์เห็นความสำคัญยิ่ง พระองค์ก็ทรงบท ร้อยกรองเรื่องวิวาหพระสมุทรผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ในฐานะที่เป็นวันหยุดท่านจะได้ฟังเหมือนกับฟังนิทาน แต่มันแฝงเรื่องทางความคิดทางยุทธศาสตร์อย่างชัดเจนทีเดียวครับ ในเกาะเกาะหนึ่งชื่อเกาะอัลฟาเบตาเป็นเกาะสมมุติพึ่งพระองค์ประพันธ์ขึ้นมา มีพระราชาพระองค์หนึ่ง ชื่อพระเจ้ามิตัส พระเจ้ามิตัสเนี่ยมีพระธิดาที่สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่ง ทรงพระนามว่าอันโดรเมดา อันโดรเมดานี้ตอนแรกตอนที่ทรงพระเยาว์ก็มีการหมายมั่นกับเจ้าชายอังเดรเพื่อให้เป็นคู่ครอง แต่ปรากฏว่าเจ้าชายอังเดรเนี่ยเป็นเจ้าชาย ตกยากอะครับ ไม่มีขตังอะ <laughs> ไม่มีอำนาจบารมีอะไร ก็ระแวงว่าเอ๊ะความรักจะสมหวังหรือไม่ เพราะเจ้าหญิงอันโดรเมดาก็มีใจกับเจ้าชายอังเดรเหมือนกัน แต่ว่าที่ไหนได้มันมีไอ้ตัวผู้ร้ายมันครับ ไอ้ผู้ร้ายเนี่ยเหมือนตัวอิจฉาหรือตัวผู้ร้ายในหนังไทยมันชื่อคอนสแตนติโนส คอนสแตนติโนสเนี่ยมันเป็นลูกของปุโรหิต ในเกาะอัลฟาเบต้านั่นเอง ซึ่งมีอิทธิพลมาก ปรากฏว่า ไอ้คอนสแตนติโนสมันก็รู้ว่า ไม่ไหวแน่จีบไม่ไหวเขาไม่แลเลยเหมือน หมาเห็นปลากระป๋อง เขาว่าเจ้าหญิงอันโดรเมดาไปทรงพอพระทัยกับเจ้าชายอังเดรอยู่แล้วมึงจะทำยังไงดีอยากอะทำไงได้อะก็ต้องคิดไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องหากลมาใช้ใช่ไหมล่ะ ก็ดูว่าเอ๊ะตนเองมีขีดความสามารถยังไงบ้าง พ่อเป็นปุโรหิตซึ่งพูดอะไรเนี่ยพระเจ้ามิตัสก็ฟัง ปรากฏว่ามันประจวบกับเวลาหนึ่งก็คือทุกรอบ100 ปี เจ้าสมุทร จะเข้ามาขอเครื่องบรรณาการปกตินะเจ้าสมุทรมันชอบผู้หญิงนะในเรื่องนี้นะ <laughs> ตัวจริงผมไม่ทราบ เจ้าสมุทรต้องมาหาเมีย แล้วก็ ทางเกาะ อัลฟาเบตาหรือพระเจ้ามิตัสเนี่ยจะต้องจัดสรรผู้หญิง ไปให้เจ้าสมุทรมาเป็นคู่ครองหรือเป็นชายา ทุกรอบ100 ปีพอดีมันใกล้เวลา มันใกล้100 ปีขึ้นมาแล้ว อ้าวประจวบเหมาะพอดีไอ้คอนสแตนติโนสคิดแผนได้ มันก็ไปบอกพ่อพ่อเอางี้สิ พ่อช่วยไปบอก ตอนทำพิธีนะ ตอนที่จะ ถวายพระชายาให้เจ้าสมุทรนะ ก็ไปทูลพระเจ้ามิตัสบอกว่าเจ้าสมุทรต้องการเจ้าหญิง อันโดรเมดามาเป็นพระชายา แต่เจ้าสมุทร ไม่ว่างมีภารกิจต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด มาไม่ได้ ก็เลยประทานให้พระเจ้ามิตัสประทานเจ้าหญิงอันโดรเมดามาให้เจ้าคอนสแตนติโนสเหมือนกับเป็นตัวแทนพระสมุทรนั่นแหละครับ พอพ่อได้ฟังพ่อก็อยากได้ลูกสะใภ้เป็นเจ้าหญิงเหมือนกันนี่ว่า เข้าท่าแต่พ่อไม่มีคุณธรรมไอ้คอนสแตนติโนสยิ่งชั่วช้าใหญ่เลยใช่ไหมเพราะว่ามันผิดศีลข้อสี่ ก็เห็นดีด้วยก็สมคบคิดกัน ปรากฏว่าข่าวเล็ดลอด ไปสู่เจ้าชายอังเดร เจ้าชายอังเดรก็ร้อนใจตัวเองไม่มีเกินเลยอ่ะเงินก็ไม่มีลูกน้องก็ไม่มีทหารก็ไม่มีไม่มีอะไรมีแต่ยศเจ้าชาย ทำไงดีวะพอรู้ข่าวขึ้นมาแล้วใช่ไหมก็รีบไปหาเจ้าหญิงอันโดรเมดาถึงที่ประทับตอนกลางดึกเลย ไปถึงทำไงไม่กล้าเข้านี่หว่าไปหาลูกสาวเขาตอนดึกๆเดี๋ยวก็โดนพระเจ้ามิตัสเตะเอาว่าทำไงดีไปยืนอยู่ใต้หน้าต่างของห้องบรรทมของเจ้าหญิงอันโดรเมดาครับ แล้วก็เอ่ยกลอนขึ้นมาว่า อันโดรเมดาสุดาสวรรค์ยิ่งกว่าชีวันเสน่หาขอเชิญสาวสวรรค์ขวัญฟ้าเปิดวิมานมองมาให้ชื่นใจถึงกลางวันสุริยันแจ่มประจักษ์ไม่เห็นหน้านงลักยิ่งมืดใหญ่ถึงราตรีมีจันทร์อันอำไพไม่เห็นโฉมประโลมใจยิ่งมืดมนอ้าดวงสุรสีของพี่เอ๋ยขอจงเผยหน้าต่างนางอีกคน ขอเชิญจันทร์ส่องสว่างกลางสกล เยี่ยมมาให้พี่ยน เยือกอุรา ก่อนจะไปหานางเอกก็ต้องว่ากันเป็นกลอนเสียก่อน ขอให้เธอเปิดหน้าต่างเมื่อเธอที่ช่างสวยงามเหลือเกินนะแม้แต่แสงสุริยสีตอนกลางวันก็ยังไม่จรัสจ้าเท่าใบหน้าเธอแม้แต่แสงจันทร์ในยามราตรีก็ไม่ผุดพองเหมือนพักของน้องนางโอ้โหฟังแล้ว love story เป็นอย่างยิ่ง เจ้าหญิงอันโดรเมดาก็ดิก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 ขึ้นมานะกระดิกกระดีโอ้ยแฟนมาแล้วนี่หว่าเอาไงดีก็เปิดหน้าต่างมาแล้วก็เอ่ยว่า ได้ยินคำสำเนียงเสียงเสนาะแสนไพเราะรสรักเป็นหนักหนา เหมือนยินเสียงหงทองที่ฟ่องฟ้า ทรงสำเนียงเสียงว่าข้ายินดีโอ้ก็ชอบอยู่แล้วนี่ว่าเปิดเนี่ยมาเลยดิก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 มาก็มาคุยกันตอนนี้ก็มาปรับทุกข์กันอาจีบกันพอละที่ปรับทุกข์เอาไงดีว่าไอ้คอนสแตนติโนสมันจะล่ออย่างนี้แล้วเดี๋ยวพระเจ้ามิตัสเนี่ยก็ชอบเชื่อหมอผีด้วยสิ เชื่อหมอปลาอย่างดีดันไปเชื่อของไอ้ปุโรหิตพ่อไอ้คอนสแตนติโนสมันก็ไม่ไหวใช่ไหม ทำไงดีไม่รู้จะทำยังไงปรากฏว่าก็เรียกพระพี่เลี้ยงมาให้มาคนหนึ่ง มาปรับทุกข์ว่าแมรี่ ชื่อแมรี่เขาเป็นพระพี่เลี้ยงสนิทของเจ้าหญิงอันโดรเมดาเลย แมรี่ช่วยคิดหน่อยสิทำไงดีนะไอ้ คอนสแตนติโนสนะพ่อมันก็มีบารมีนะมีอำนาจทำอะไรมันยากนะ ปรากฏแมรี่คิดไปคิดมา ปิ๊งไอเดียขึ้นมา อ้าวพอดีเลยค่ะ แฟนหม่อมฉัน เป็นกัปตัน เรือรบแห่งราชนาวีอังกฤษ ชื่อกัปตันไลออน เรือรบลำนี้ชื่อว่าเรือรบหลวงออกซฟอร์ด ปรากฏว่ามันใกล้เวลาแล้วที่เรือออกซฟอร์ดจะเดินทางลาดตระเวนในมหาสมุทรและจะต้องมาแวะที่เกาะอัลฟาเบต้านี้ ก่อนที่จะถึงพิธีในการที่จะส่งเครื่องบูชายัญให้กับเจ้าสมุทรเนปจูน เพราะหม่อมฉันจะไป คุยกับกัปตันไลออนให้หาทางเพราะกัปตันไลออนเนี่ยมีลูกน้องมีอำนาจมีอาวุธใช่ไหม พอได้คำตอบอย่างนั้นก็พอจะเบาใจไว้ไอ้กัปตันไลออนเนี่ยมันเป็นกัปตันเรือของกองทัพเรืออังกฤษซึ่งครองโลกอยู่ในขณะนั้น ได้การแล้ว พอถึงเวลาก็รอกัปตันไลออนก็นำเรือออกซฟอร์ดมาเทียบท่าเพราะต้องการนำลูกเรือมาพักผ่อนมาหาน้ำจืดมาสะสมเสบียงอาหารแล้วก็มาทำการค้าก็ว่ากันไปใช่ไหมล่ะ แมรี่ก็ไปหากัปตัน เอาไงดีพี่ไลออน พี่ไลออนเป็นเสือใช่ไหมเป็นสิงโตใช่ไหม ต้องฉลาดสิเป็นญาติพญาราชสีห์นี่นา กัปตันไลออนก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรสบาย เดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้ ตอนนี้ในเรือของกัปตันไลออนหรือเรือออกซฟอร์ดเนี่ย มันมี ขี้ข้าคนรับใช้อ่ะ เป็นคนจีนชื่อเจ๊กหลี ก็นี่ไงครับก็ในสมัยรัชกาลที่6ใช่ไหมท่านนึกออกใช่ไหมว่าอังกฤษเนี่ยมันครองจีนมาตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่5แล้ว แล้วก็ต่อสมัยรัชกาลที่6แต่ปรากฏว่าพอสมัยรัชกาลที่5เนี่ยราชวงศ์จิง แก้ไขราชวงศ์ชิงของพระนางสุสีไทเฮาเนี่ยเสื่อมอำนาจเป็นอย่างยิ่งอังกฤษมันก็เลยเข้าไปควบคุมพร้อมกับรัสเซียพร้อมกับญี่ปุ่นพร้อมกับฝรั่งเศส เข้าไปแยกพื้นที่กันเป็นการใหญ่เลย อังกฤษมันคุมอยู่แล้วมันก็เอาคนจีนมาเป็นคนใช้ก็ตามที่พระราชนิพนธ์ฉบับนี้ไงที่เรียกว่าคนใช้ของไอ้กัปตันไลออนนี่ก็คือเจ๊กหลี เจ๊กหลีเนี่ยเป็นเจ๊กของในยุคของพวกแมนจู ก็ไว้หางเปีย ท่านลองดูหนังจีนนะ แมนจูเนี่ยไม่ใช่คนฮั่นนะเป็นคนต่างชาติแต่เข้ามามีอำนาจยึดครองจีนได้ทั้งประเทศตั้งราชวงศ์ชิงขึ้นมาเป็นเวลาถึง300ปีก่อนหน้ายุคราชวงศ์ชิงเนี่ย เป็นคนฮั่นก็เป็นคนส่วนใหญ่ของคนจีนปกครองกันเองใช่ไหมท่านดูหนัง ไม่ว่าจะเป็นเปาบุ้นจิ้นหรือว่าหนังจีนสมัยก่อนเนี่ยในยุคก่อนราชวงศ์ชิงท่านจะเห็นว่าเขาไม่ได้ไว้หางเปียนะ ท่านดูเปาบุ้นจิ้นสิเดี๋ยวกลับไปเปิดในซีรีส์ใน YouTube ก็ได้ ในยุคของเปาบุ้นจิ้นเขาก็กล้ามวยแล้วก็ไว้ผมยาวไม่ว่าเป็นท่านกงซุนหรือแม้แต่จันเจ้ารูปหล่อไม่มีใครไว้หางเปียไม่มีใคร โกนหน้าผากให้เถิกซึ่งนั่นเป็นห่วงเป็นลักษณะโหงวเฮ้งที่คน แมนจูเนี่ยเขานิยมแต่พอราชวงศ์ชิงมาปกครองเขาก็ใช้หางเปียเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ต้องโกนหน้าผากไปครึ่งหนึ่งเพื่อเปิดให้โหงวเฮ้งเนี่ยดีฉะนั้นใครที่ตัดหางเปียถือว่ากบฏ ไม่ยอมศิโรราบต่อราชวงศ์ชิงแจ็คหลีเนี่ยเป็นคนรับใช้อยู่ในเรือ ออกซฟอร์ดเป็นลูกน้องคนสนิทของกัปตันไลออนก็ไว้หางเปีย ปรากฏว่า ชาวเกาะ อัลฟาเบต้าไม่เคยเห็นคนจีนไว้หางเปียแล้วยังหัวเถิกอีกต่างหากเพราะโกนหัวไปครึ่งหัวใช่ไหมตามหลักโหงวเฮ้งของพวกแมนจู ก็เลยตกใจ แล้วพอดีก็ใกล้กับเวลาที่พระสมุทรจะเสด็จมาแล้วก็เลยนึกว่าเฮ้ยพระสมุทรส่งล่วงหน้าส่วนล่วงหน้ามาก่อนมา survey นี่ว่าคือไอ้เจ๊กหลีนี่เองใช่ไหม ก็ปรากฏว่าลือกันเป็นการใหญ่เลย แต่ เจ๊กหลี เป็นลูกน้องของกัปตันไลออนกัปตันไลออนก็ยืดเฮ้ยเฮ้ยนี่ลูกน้องข้าเฮ้ยเห็นไหมข้าคุมได้ ก็ปรากฏว่าคนก็ลือกันไปแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนในวันทำพิธี ไอ้เจ้า คอนสแตนติโนสมันเตรียมกับพ่อเนี่ยพ่อบอกพระเจ้ามิตัสเลยทูลพระเจ้ามิตัสเลยบอกว่า เจ้าสมุทรจะสั่งมาให้ยกนางอันโดรเมดาให้หนูนะคะให้หนูนะท่านพ่อนะ แล้วหนูจะได้ฟาดนางอันโดรเมดาสบายใจไป ก็เตรียมกันอย่างดีแล้วปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้น เพราะอยู่ในตารางพิธี ไอ้เจ้ากัปตันไลออนมันมาด้วยพร้อมกับกองกำลังนาวิกโยธินอาวุธครบมือติดตามมา ระหว่างที่มันยืนฟังอยู่นั้น มันก็ขัดขึ้นมาว่า เฮ้ยไอ้ที่บอกว่าเจ้าสมุทรต้องการจะให้ส่งนางอันโดรเมดา ไปให้กับลูก ของปุโรหิตก็คือเจ้าคอนสแตนติโนสเป็นตัวแทนไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้อย่างนี้ไม่ตรงแล้ว พระเจ้ามิตาก็ตรัสถามอ้าวแล้วไม่ตรงยังไงล่ะท่าน เจ้าสมุทรนะ สามารถครองได้7คาบสมุทรทั่วโลกเลย จริงไหมจริงจริงจริงใครๆก็ยอมรับใช่นะเทพโพไซดอนหรือเทพเนปจูนของโรมัน ยอมรับกันพระเจ้ามิตาก็เชื่อจริงใครๆก็บอกนะเจ้าสมุทรนี่ครองได้7คาบสมุทรถ้างั้นก็ดี ข้าพระองค์เนี่ย เป็นกัปตันแห่งราชนาวีอังกฤษ ซึ่งอังกฤษก็ครอง7คาบสมุทรใช่ไหมพระเจ้ามิตาจริงเว้ยมึงไปครอง7คาบสมุทรมึงยึดอินเดียไปยึดอเมริกาแคนาดายึดมันทั่วเลยสเปซสปาไปหมดเลยให้ใช่เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ยอมรับ เจ้าสมุทรกับ ราชนาวีอังกฤษเป็นญาติกัน ไอ้คนอื่นไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้น ในเมื่อ เจ้าสมุทรไม่มาเองเพราะติดไปฉีดวัคซีนโควิด ก็ต้องยกเจ้าหญิงอันโดรเมดามาให้ข้าสิ แต่ข้าเนี่ย ก็ไม่มีเวลาที่จะอยู่เนี่ยข้าขอผ่องถ่ายไปให้เจ้าชายอังเดรมันดูแลแทนก็แล้วกันนะ ดีไหม เฮ้ยคอนสแตนติโนสมันก็คือเฮ้ยอย่างนี้ดีได้ยังไงว่าไม่ได้ดิเอ็งมามั่วเนี่ยว่าข้าต้องได้ดิ กัปตันไลออนหัวเราะขึ้นมาเลย เอ่ยเข้ามาเป็นคำก่อน ใครมีอำนาจวาสนาวาจาสิทธิ์พูดสิ่งใดไม่ผิดเพราะฤทธิ์ขลัง หากพูดผิดกำหมัดซัดลงปัง กลายเป็นพูดถูกจังไปทุกที เฮ้ยไอ้คอนสแตนติโนสเองเห็นไหมนอยอข้างหลังข้าพร้อมอาวุธหนัก1 กองร้อย และเองมีน้ำยาเองมีหอกใช่ไหมข้ามีปืนข้ามีปืนใหญ่ด้วย คอนสแตนติโนสหงอยครับจริงครับผมมีแค่ตะกายตัดเล็บกับมีดปอกมะม่วงมึงจะไปสู้นอยอังกฤษได้ไหมไม่ได้ในที่สุด พระเจ้ามีตัสดูแล้วจริงไอ้เกาะเราอัลฟาเบต้าเป็นเกาะเล็กๆจะทำยังไงไอ้อังกฤษมันมีทั้งปืนใหญ่มีทั้งนอยมีทั้งกองกำลังมีทั้งเทคโนโลยี แล้วมันบอกว่ามันเป็นญาติเจ้าสมุทรใช่ไหมก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่นะก็นี่คือการทำให้พระเจ้ามีตัสก็ไม่เสียหน้าส่วนไอ้โปโลหิตมันทิทัดก็ฮึดไปมันมีแต่คัมภีร์ไม่มีน้ำยา ก็เลยตกลง ยกเจ้าหญิงอันโดรเมดาให้กับเจ้าสมุทรโดยเจ้าสมุทรก็มอบให้เจ้าชายอังเดรเป็นผู้ดูแลแทน เหตุการณ์ก็ happy ending ที่พระองค์ พระราชนิพนธ์ บทร้อยกรองเรื่องวิวาหพระสมุทรไม่ใช่แต่อรรถรสเท่านั้นนะ พระองค์ชี้ให้เห็นถึงยุทธศาสตร์โลกใช่ไหม ผมนำเสนอช่องนี้เน้นทางด้านยุทธศาสตร์ จึงนำมาตอกย้ำให้ท่านเห็นว่า ใครก็ตามที่คิดจะครองทะเลมันต้องคิดครองโลกนี่คือเส้นที่มาของเส้นทางสร้อยไข่มุกเส้นทางสายไหมทางทะเลการกำหนดเขตครองทะเล3เขตของจีนและเสริมสร้างกำลังกองเรือเป่ยหยาง เพื่อให้เทียบเท่ากับกองเรือที่7การเข้าสู่เมดิเตอร์เรเนียนของจีนและรัสเซียการแผ่อิทธิพลเข้าไปในโซมาเลียของจีนและลุกเข้าไปใน บาเรนและกาตาร์ขยายอิทธิพลในแอฟริกาเพื่อจีนจะได้ครองได้ทั้ง7คาบสมุทรและปัจจุบันนี้ จีนมองบน ขั้วโลกเหนือครับ อาร์กติกเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ และจะสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในโลกนี้ ครั้ง ถัดๆไป ผมจะนำมาเรียนเรื่องขั้วโลกเหนือมันสำคัญอย่างไรท่านที่สนใจติดตามก็ลอง กรุณาให้คำเสนอแนะด้วยนะครับว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรต้องการจะให้ปรับปรุงอย่างไรวันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ก็เลยอยากจะนำเรื่องเบาๆมาให้ท่านเล่าแต่ถึงจะเบา ก็หนักนะครับสวัสดีครับ